ครับ สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราจะมาดูในส่วนของระบบห้องตรวจแพทย์กันนะครับ โดยขั้นตอนแรกนะครับ ให้กดไปที่ Doctor นะครับ แล้วเลือก Doctor Workbench นะครับ ครับผม โดยระบบงานนะครับ จะแสดงหน้าจอของผู้รอตรวจนะครับ ตรงส่วนนี้นะครับจะเป็นรายชื่อผู้รอรับบริการนะครับ โดยระบบนะครับจะแสดงข้อมูลของผู้มาให้บริการนะครับ ซึ่งเรานะครับสามารถค้นหาผู้มารับบริการได้ด้วยการค้นหาจากเลข HN นะครับ และก็ระบบนะครับสามารถค้นหาผู้มาให้บริการโดยใช้คิวด้วยนะครับ เมื่อมีการส่งตรวจนะครับ ระบบจะจัดลำดับคิว โดยเรานะครับจะทำการใส่คิวลงไปในช่องค้นหาผู้มาให้บริการนะครับ โดยตรงแถบรายชื่อผู้รอตรวจนะครับ จะมีปุ่ม Task นะครับ ให้เรากด drop down ลงมานะครับ ให้เราไปเลือกการแสดงผลผู้รอคิว และไปเลือกช่อง แสดงช่องเลือกคิวผู้ป่วยที่อยู่บาร์ด้านบนนะครับ โดยระบบนะครับจะเพิ่มช่องการค้นหาผู้ป่วยจากหมายเลขคิวขึ้นมานะครับ โดยเราสามารถพิมพ์หมายเลขของผู้ที่มาใช้บริการและกดค้นหาได้นะครับ เช่นนี่นะครับ แล้วกด enter นะครับ โดยระบบนะครับจะแสดงข้อมูลของผู้มาให้บริการครับทางด้านขวามือครับ ตรงนี้นะครับ
ระบบยังนี้นะครับ
นอกจากสามารถค้นหาชื่อผู้ป่วยได้ด้วยหมายเลข HN นะครับ โดยการคลิกที่ปุ่มแว่นขยายนะครับ ตรงนี้นะครับทำการครับ เราสามารถกดตรงรูปแว่นขยายนะครับ พอคลิกเข้ามานะครับ เราจะเจอหน้าจอค้นหาผู้ป่วยนะครับ โดยหน้าจอนี้นะครับจะเป็นการค้นหาชื่อของผู้ป่วยนะครับ ด้วยเลข HN เลข Q CID นะครับ หรือจะเป็นแบบเลขบัตรประชาชนนะครับ หรือพาสปอร์ตนะครับ โดยข้อมูลที่เราค้นหานี้นะครับ จะมาจากข้อมูลของระบบเวชระเบียน และช่องด้านบนนะครับ เราสามารถค้นหาจากสมาร์ทการ์ดนะครับ ถ้าในเครื่องมีที่เสียบบัตรประชาชนนะครับ ของผู้ป่วยที่มารับบริการนะครับ พอเราพิมพ์ชื่อนะครับลงไปนะครับ จะทำการกดค้นหานะครับ รายชื่อที่เรากดค้นหาจะขึ้นแสดงขึ้นมานะครับ จากหน้าจอนี้นะครับ นอกจากนี้นะครับ ตัวระบบนะครับยังมีฟังก์ชันที่ช่วยในการค้นหาผู้มาใช้บริการด้วยนะครับ โดยถ้าเราติ๊กค้นหาเฉพาะผู้ส่งตรวจในวันนี้นะครับ ทำการปิดก่อนนะครับลองกดใหม่ครับผม ถ้าเราติ๊กคำว่าค้นหาเฉพาะผู้ส่งตรวจในวันนี้นะครับ แล้วเราทำการกดปุ่มค้นหา ตัวระบบนะครับแสดงชื่อผู้มารับบริการเฉพาะวันนี้นะครับ แสดงขึ้นมานะครับ ให้เราไม่ต้องทำการกดค้นหาจากเลข HN ชื่อ หรือเลขพาสปอร์ตนะครับ นี่จะเป็นตัวช่วยอย่างหนึ่งนะครับ อันต่อมานะครับจะเป็นการติ๊กค้นหาด้วย Soundex นะครับ ตัว Soundex นี่นะครับจะเป็นการค้นหาคำที่อ่านออกเสียงเหมือนกันนะครับ แต่เขียนไม่เหมือนกันนะครับ ต่อมานะครับ ถ้าเราติ๊กค้นหาอัตโนมัติ ตัวนี้นะครับ เวลาเราพิมพ์นะครับพิมพ์ชื่อของผู้มารับบริการนะครับ ระบบจะทำการขึ้นชื่อของผู้ป่วยให้อัตโนมัตินะครับ เดี๋ยวขออนุญาตปิดก่อนนะครับทำกดเข้ามาครับ ถ้าเราติ๊กคำว่าค้นหาอัตโนมัติ และพิมพ์คำค้นหานะครับ โดยชื่อที่เราพิมพ์ขึ้นไปนะครับ จะมีการตัวระบบนะครับ จะแสดงชื่อผู้มารับบริการให้อัตโนมัตินะครับ ประมาณนี้นะครับ นอกจากนี้นะครับ ระบบยังมีการค้นหาด้วยหมายเลขพาสปอร์ตด้วยนะครับ จากนั้นนะครับ เราทำการเลือกผู้มารับบริการ 1 นะครับ และทำการคลิกตกลง โดยระบบนะครับจะทำการโฟกัสชื่อที่เราต้องการครับ และจะแสดงข้อมูลซักประวัติขึ้นมาทางด้านขวานะครับ โดยระบบนะครับ จะมีตัวช่วยในการเราดูข้อมูลของผู้รอตรวจครับ ให้เห็นเต็มจอได้นะครับ โดยการกดปุ่มค้างนะครับ ทำการปิดหน้าจอก่อนนะครับ เราทำการกดปุ่มค้างนะครับ แล้วกดไปที่ Auto Hide Splitter นะครับ และเราลองค้นหาข้อมูลผู้มารับบริการนะครับ และคลิกที่ชื่อนะครับ ครับ ตัวระบบนะครับ จะแสดงข้อมูลของผู้มารับบริการนะครับ ให้เต็มหน้าจอนะครับ ครับ หน้าจอนะครับจะแสดงข้อมูลบันทึกข้อมูลห้องตรวจนะครับ โดยข้อมูลนะครับจะถูกดึงมาจากระบบเวชระเบียนนะครับ โดยระบบนะครับจะแสดงข้อมูลของวิสิตนะครับ คนไข้ในวันที่มานะครับ มาตอนไหนนะครับ มาด้วยสิทธิ์อะไร แผนกไหน มาอย่างไรนะครับ และจะมีข้อมูลของการซักประวัตินะครับ ในกรณีที่แพทย์นะครับ ต้องการดูข้อมูลการซักประวัติของคนไข้นะครับ สามารถกดดูได้ที่การซักประวัตินะครับ หน้าจอนะครับจะแสดงข้อมูลการซักประวัติ โดยแพทย์จะเห็นข้อมูลทางสัญญาณชีพนะครับ ในกรณีที่แพทย์นะครับต้องการบันทึก ตรวจร่างกาย ให้ไปกด ตรวจร่างกายนะครับ โดยโปรแกรมนะครับจะแสดงหน้าจอการตรวจร่างกายนะครับ โดยระบบนะครับจะแสดง ออร์แกนแบ่งแยกตามการตรวจร่างกายนะครับ ในการบันทึก สามารถตรวจตามร่างกายที่เรารอตรวจได้เลยนะครับ ว่าถ้าเป็น normal ก็ให้เลือกเป็น normal นะครับ หรือถ้าใส่เป็น คอมเมนต์ไว้ข้างหลังก็สามารถใส่ได้เลยนะครับ ในการตรวจร่างกายนะครับ ถ้าตรวจแล้วมีสถานะเป็นปกติทั้งหมดนะครับ สามารถกดตรงที่ normal all ได้นะครับ โดยโปรแกรมนะครับจะทำการเปลี่ยนให้เป็น normal all นะครับ หรือแพทย์นะครับสามารถบันทึกข้อมูลแบบ free text นะครับ และแพทย์นะครับสามารถบันทึกข้อมูลเก็บไว้ในเทมเพลตนะครับ ไว้ใช้กับคนไข้คนต่อไปหรือเจออาการบ่อยๆนำมาใช้เรื่อยๆนะครับ ให้แพทย์นะครับ กดไปที่ เทมเพลตนะครับ ให้กดไปที่ปุ่มเพิ่มนะครับ โดยชื่อนะครับจะเป็นชื่อในการค้นหานะครับ อาการนะครับ และลำดับการแสดงผลนะครับ จะเป็นตัวบ่งบอกว่าเราต้องการจะให้เทมเพลตตัวนี้ครับ แสดงผลเป็นลำดับที่เท่าไหร่นะครับ ที่ 1 ที่ 2 ที่ 3 ครับ ประมาณนี้ ส่วนเทมเพลต PE นะครับ จะเป็น รายละเอียด ข้างในครับของ อาการ ที่เราจะลงข้อมูลไปนะครับ และหลังจากนั้นครับให้กดบันทึกนะครับ แต่ถ้าในกรณีที่ถ้าทางแพทย์นะครับ ต้องการที่จะ ทำการแก้ไขนะครับ ก็ให้เลือกรายการเทมเพลตมาหนึ่งรายการนะครับ แล้วกดตรงคำว่าแก้ไขนะครับ แล้วก็สามารถแก้ได้เลยนะครับ ทั้งข้อมูลทางด้านในหรือการแก้ลำดับการแสดงผลนะครับ ว่าเป็นลำดับที่ 2 หรือว่ายังไงนะครับ ถ้าเราแก้เสร็จแล้วนะครับ ให้กดบันทึก โดยตัวรายละเอียดนะครับ ตรงเทมเพลตนะครับ จะแสดงทางด้านจอทางด้านขวานะครับ ว่าเราได้ลงบันทึกเป็นอะไรไว้บ้างนะครับ ถ้าในกรณีที่เราต้องการที่จะลบรายการเทมเพลตนะครับ ก็คลิกเลือกเทมเพลตที่ต้องการครับ แล้วกดคำว่าแก้ไขนะครับ และกดตรงปุ่มลบมุมซ้ายนะครับ โดยระบบนะครับจะแสดงข้อความแจ้งเตือนมาว่าต้องการที่จะลบข้อมูลตรงนี้หรือเปล่าครับ ถ้าเราต้องการครับให้กด yes ไปนะครับ โดยรายการเทมเพลตนะครับ จะถูกลบออกไปนะครับ ในขั้นตอนต่อมาครับ ให้เราเลือกรายการเทมเพลตนะครับ และกดตกลงนะครับ โดยรายการเทมเพลตนะครับ จะถูกลงในการบันทึกการตรวจร่างกายนะครับ ที่ทางแพทย์เลือกมานะครับ ต่อมานะครับ ถ้าแพทย์นะครับต้องการดูประวัติเดิมของคนไข้นะครับ สามารถกดตรง EMR นะครับ โดยโปรแกรมนะครับจะแสดงหน้าจอ Patient EMR นะครับ หน้าจอนี้นะครับจะเป็นการดูประวัติการมารับบริการในแต่ละครั้งของคนไข้นะครับ ในส่วนของด้านซ้ายนะครับ จะเป็นข้อมูลในการเข้ามารับรักษาแต่ละครั้งในสถานพยาบาลนะครับ ในกรณีที่แพทย์นะครับต้องการดูข้อมูลสามารถกดตรงที่ RTF นะครับ โดยระบบของ RTF นะครับ จะเป็นการสรุปข้อมูลการมารับบริการของคนไข้นะครับ โดยแพทย์นะครับสามารถดูประวัติข้อมูลของคนไข้ที่มารับบริการได้นะครับ โดยแพทย์นะครับ ที่ใช้ระบบของ RTF นะครับ สามารถที่จะปรับว่าข้อมูลไหนขึ้นก่อนได้โดยการกดไปที่ Task นะครับ และเลือก Customize นะครับ โดยจะมีเมนูขึ้นมาให้เลือกนะครับ สามารถตั้งค่า ข้อมูลที่ต้องการนะครับ ที่จะแสดง หรือข้อมูลที่จะแสดงในลำดับที่เท่าไหร่นะครับ และกดบันทึกนะครับ ว่าเราจะแสดงข้อมูล CC Visit Sync นะครับ ว่าจะแสดงเป็นลำดับที่เท่าไหร่นะครับ เราก็สามารถติ๊ก หรือว่า ติ๊กออก ถ้าไม่ต้องการที่จะแสดงนะครับ เสร็จแล้วกดบันทึกนะครับ โดยข้อมูลนี้นะครับ สามารถดูได้แค่เพียงอย่างเดียวนะครับ ไม่สามารถทำการแก้ไขในแต่ละ visit ของคนไข้ได้นะครับ